สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมก็จะมาจัด tier list เป็น EP 5 แล้วนะ รอบนี้ก็จะเป็นการจัดตำแหน่งทุกตำแหน่งเลยที่เคยไปเจอมาอย่างเงี้ยในเฉพาะตั้งแต่ 2024 นะครับก็จะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ คลิปนี้ก็จะมีน้องผมคนเดิมนะ ก็จะเป็นโจเซฟคนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับน้องกันไป
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีน้องวันจัด tier list อีกแล้วนะน้องชาย
ใช่ครับ
ก็ไม่เอาโอ๊ตท่าซ้ายแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับไมคอนน้องว่าไงครับตัวนี้นะ
ตัวไมคอนเหรอพี่ผมให้แค่ A ครับ
ทำไมครับ
บางทีมันก็ดีบางทีมันก็เออพี่
ไอโอท่าซ้ายใช่ไหม
ที่ ไอโอท่าทรายมันเล่นนะพี่
ให้ A นะ
แต่ว่ามันตัดบอลดีอยู่นะครับ
พี่มองให้ B นะสำหรับพี่นะมุมมองพี่โอเคนะ ก็มาที่ตัวต่อไปนะครับลูดิเกอร์น้องว่าไงครับตัวนี้
ตัวนี้ผมให้ที่ A นะครับสายฟรีชอบใช้กันเยอะ
เออใช่เจอกันโคตรบ่อยนะตัวนี้นะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นร่างอื่นร่างนี้นะเจอเยอะลูดิเกอร์ตัวค่อนข้างดี
อืม
มันดีในสายฟรีนะลูดิเกอร์นะใช่ใช่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาที่ตัวต่อไปมัลดินี่โอ้โห
ตัวนี้ผมแต่ผมให้คิงเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ก็ต้องคิงแล้วแหละนะ
อืม
รุ่นใหญ่อะแต่พี่ก็ไม่มีนะพวกเราจะมีกันร่างนี้นะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็ให้คิงนะครับตัวนี้นะ โอเคไปโอ้โหตัวนี้
โอ้ ตัวนี้คือตัวบั๊กเลยพี่ไอ้นี่
โอเคแล้วไม่ต้องพูดเยอะนะไม่ต้องพูดเยอะ
ผมให้คิง อืม
ไอ้นี่อีกตัวนะไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้อันนี้ก็บั๊ก ให้คิงครับ
อ่ะแล้วน้องชายเดี๋ยว
โอ้อันนี้ผมต้องขอพูดเลยพี่โคตรพ่อโคตรแม่บั๊กเลยครับพี่ชายตัวนี้ ให้คิง
โคตรเวอร์ โคตรเวอร์นะตัวเนี้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ปีศาจนะแม่งบ้าจัดตัวเนี้ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะไอตัวไอโอท่าทรายมา
เออตัวนี้เวอร์ เออตัวโอท่าซ้ายดีกว่า
น้องว่าไอตัวเนี้ย
ผมเอ้ยแต่ผมให้บีนะ
ให้ B นะ
ใช่
ใช่ใช่พี่ก็ให้ B พี่มองให้ B เนต้าน้องว่าไงเนต้าเก่าโอ้โหร่างแบบ
ผม เอา
แล้วเปิดอะตัวเนี้ย
ผมให้เอครับ
พี่ก็ให้ A เพราะมันนานแล้วนะ
ใช่นานแล้ว
ใช่ แล้วตัวเนี้ยสมอลลิง
ตัวนี้ โอ้ผมให้ปลายแถวครับ
เออพี่ก็ให้ปลายแถวถูกต้องโอ้ดีอาร์ตโคตรเต่านะ
ตัว ตัว
ถึงจะแบบ
ตัวนี้ก็ให้ปลายแถวครับ
ถ้าพลังเกมรับแน่นแต่ speed ไม่เอาไหนก็
ใช่
อยู่ตรงนี้แหละนะ
วิ่งวิ่งตามไม่ทัน
ใช่ใช่โดนแทงมันหลุดนะ รู้อยู่นะ
ใช่
แล้วก็คาร์ลอสนะครับน้องว่าไง
ตัวนี้ผมให้เอนะ จริงๆก็อยากให้คิงแหละแต่ผมให้เอดีกว่า
พี่ก็ให้ ใช่มันเก่านะร่างเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่ แล้วก็วันบิซาก้าโอ้โห
โอ้ตัวนี้ผม
แม่งเกมรับดีจัดนะ
ให้คิงครับ
ใช่ใช่เป็นแบ็คเกมรับนะ
ใช่ครับ
ผมให้คิง
ตัว
อุ้ยอฟองโซ่
ตัวนี้
<laughs> แม่งกองหลังมันเก่งเยอะนะ
ผมนี่ ใช่ผมให้คิงตัวนี้
ใช่ใช่ ผมก็ให้คิงนะแล้วก็บาเลซี่ว่าไงครับ
โอ้ตัวนี้ผม
แต่มันเตี้ยไปอะ
ใช่แต่ว่าเขาก็เล่นดีนะครับผม
ใช่เกมรับมันดีเว้ยแต่มันเตี้ยมากมันเตี้ยใช่ให้คิงเหรอ
ผม ใช่ผมให้คิงครับ ใช่
โอ้แต่พี่มองให้เอพอว่ะตัวเนี้ยเกินพอแล้วนะ
เออผมว่าเขามันเล่นดีอยู่นะ
ไม่ไหวน้องชายมันให้เออะมันตัวเล็กไปนะต้อง skill ต้องมาเพิ่มอีกโอเคนะแต่ถ้าเกิดเพิ่ม skill แล้วผมก็ให้ก้ำกึ่งอะ ต่อให้เพิ่ม skill มาแล้วอะ เพราะยังมีตัวที่เก่งกว่าเยอะอย่างเนี่ย ตัว bug อย่าง
อ่าใช่ใช่
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ปะล่ะแล้วก็ฟิลิปลามโอ้โห
แม่งเขาอะไรแบ็คที่โหดที่สุดในเกมอะพี่ตัวนี้
เออแบ็คลุกนะใช่ใช่แบบสองฝั่งนะสุดยอดเล่นในสองฝั่ง
เออผมให้คิงเลย ใช่
มาที่ฟานไดโชว์ไทม์นะโอ้โหไม่ต้องพูดเยอะแล้วตัวนี้นะ
โอ้ ผมให้คิงครับตัวนี้
โอ้โหตัวนี้สุดยอดคุ้มราคานะตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ถือว่าคุ้มอยู่ อู้ตัวนี้
โอ้
ตัวแจกฟรี
แต่ผมให้คิงครับจริงๆก็ให้ก้ำกึ่งกับเอนะพี่
ทำไมอ่ะเกลียดอ่ะ
ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เจอเยอะดิใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่
เจอจนเอียนนะเจอจนเอียนแล้วอะ
เออ
ผมก็ให้แบบก้ำกึ่งนะครับแต่ให้คิงดีกว่าเพราะว่าแบบโหมันสุดยอดจริงนะครับเป็นการแจกฟรีที่คุ้มค่าที่สุดละตัวนี้
ใช่ครับ
มาที่ปูโยตัวนี้ปูโยเก่าบาซ่า
โอ้ถ้าร่างนี้ผมให้แค่เอพี่
โอเคนะผมก็ให้เอเหมือนกัน
ใช่ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า
ฟานเดอร์เฟนล่ะน้องชาย
ตัวนี้ก็ให้เอพี่
ก็มีความเร็วอยู่นะแต่มันก็ยังไม่เท่า ตัวพวกข้างบนนะ
เออใช่มันใช่มันไม่เท่า
ใช่ใช่ใช่ผมก็ให้แบบก้ำกึ่งนะครับแต่ขอให้เอแล้วกัน อุ้ยตัวนี้เว้ยเราไม่ต้องคงพูดเยอะนะ
โอ้ ผมต้องให้คิงอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องพูดเยอะเว้ยตัวเนี้ย สุดได้สุดอะพอแบบว่าเนี่ยต้องไปเทียบแข่งตัวนี้นะ
ใช่ เออใช่ตัวพวกตัวบั๊กเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เบนไว้ตัวแจกฟรีเนี่ยน้องว่าไง
อืมผมให้แค่ A ครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แค่ของฟรีก็คุ้มแล้วนะโอเคนะ
ใช่ของพี่ก็คุ้ม
แล้วก็เบคเคนบาวเออร์แจกฟรีเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ก็ให้ A เหมือนกันครับ
ใช่พอได้แต่มันต้องไปเพิ่ม skill อีกนะตัวเนี้ยถ้าเกิดไม่เพิ่มก็
ใช่แต่ว่าจริงๆดีนะ
ใช่ใช่ มันผมมองอ่ะแบบก้ำกึ่งอ่ะต้องไปเพิ่ม skill heading แย่งหม่งเนี่ย แต่ให้ B ให้ A แล้วกันถ้าเกิดแบบเพิ่ม skill เรียบร้อยแล้วอะ มาที่ตัวต่อไปนะครับไบเยนน้องบูเยนนะเออ
ตัวนี้โอ้โหตัวนี้มันผมให้ไปแถวพี่วิ่งโคตรช้าเลยพี่
โอ้รออะไรอะมันเด่นแค่ลูกกลางอากาศนะ
ผม ใช่พี่พี่ชาย
ใช่ใช่ใช่ ผมก็ให้เท่านี้นะครับถูกแล้วแล้วก็ดีมาโคนะครับ edge crossing แต่สไตล์เป็น finisher น้องว่าไง
เอาผม ให้บีพี่
ให้ B นะก็ยังมีแบบ
ใช่
มีจังหวะได้เปิดแอบได้เปิดอยู่นะ
ใช่
ใช่ใช่ แล้วก็มาที่ตัวต่อไปนะครับเบโกมี่ไอตัวนี้ก็อัพค่าพลัง bug ได้อยู่นะแต่มัน bug ไม่สุดอะ น้องว่าไง
ผมให้แค่บีนะพี่ถ้าตัวนี้
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ก็มองแบบกำกึ่งนะครับตัวนี้นะกำกึ่งแต่ขอให้ B เหมือนกันนะครับ แล้วก็โอ้โหไอแอเดียนะ
ให้ ให้เอพี่
<laughs> ไม่รู้ชื่อนะแต่แอร์ประมาณแอเดียมั้งไม่รู้ว่าให้ A เหรอให้ A เลยไง
ใช่ครับ
พี่ให้แบบเนี่ยกำกึ่งนะครับ กำกำกึ่งปลายแถวอะแต่ให้ B แล้วกัน ถือว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสมัยแบบเปสผมก็ใช้อยู่ แล้วก็ กวาดิโอน้องว่าไง
ถ้าตัวนี้ ผมให้บีพี่ชาย
ให้ B เหรอทำไมอ่ะ
ผมว่ามัน ใช่ มันยังไม่ค่อยสุดอะพี่ตัวนี้
พี่มองก็แบบ ก้ำกึ่งนะครับแต่ขอให้ A แล้วกันรู้สึกว่าแบบ มันก็ยังโอเคอยู่นะ ตัวนี้นะสำหรับพี่นะแล้วก็ ดิกสันน้องว่าไง
แล้วถ้าตัวนี้ผมให้ A พี่
ให้ A เหรอ ตัวนี้พี่ก็ให้ก้ำกึ่งเหมือนกันแบบ
ใช่
ก้ำกึ่งนิดนึงแต่เกมรับมันดีมากนะแต่แบบ มันก็ยังเฉยๆเอาพี่ว่า เล่นไอคอสตากูต้ารู้สึกยังดูดีกว่านะผมขอให้ B นะครับมาที่ตัวต่อไปครับน้องชายโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยอีกร่างหนึ่ง
ผมให้คิงพี่
ถ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นร่างมัดริดพี่
ทำไมโอ้โห คือแบบชอบอ่ะร่างมารีมันเก่งใช่ปะล่ะ
ชัวร์เลยพี่
โหแต่แบบพี่ยังไงก็ให้ A นะตัวนี้นะในมุมมองพี่พี่ขอให้ A แล้วกันนะก็ให้ก้ำกึ่งแหละแต่ให้ A มาที่ตัวต่อไปนะครับน้องชายฮาฟูเนี่ยอะ น้องคิดว่า tier ไหน
ผมให้ A พี่
ทำไมอ่ะ
ผมว่าตัวมันเล็กไปพี่ชาย
โอ้โห
มันเบียดก็ล้มละ
แต่มันก็มีความเร็วนะแบบดีนะผมก็ให้แบบก้ำกึ่งนะอยากให้คิงนะครับแต่ ให้ A แล้วกันจำใจให้ A เลย โหตัวนี้ไอเดวานะชื่อ
เอาให้ ปลายแถวพี่
<laughs> สวยอะแล้วคุณริบารี่ล่ะ
โอ้เอาไปปลายแถวเหมือนกันพี่
โอ้ อุยซาลิบาโอ้โห น้องว่าไง
ผมให้คิงพี่ตัวนี้
โอ้โคตรเร็วอะตัวเนี้ย
ตัวนี้ เออตัวนี้ดีจัด
โคตรสุดนะขนาดร่างแบบธรรมดาไม่ยังเร็วอะนะไอ้ร่างไฮไลท์อะ
เออ
โอเคครับ แล้วก็คานาวาโลน้องชายว่าไง
โอ้ตัว ตัวนี้ผมก็ให้คิงพี่
เออพี่ให้คิง
ตัวนี้ดีเลย
ใช่ใช่ อืม แล้วก็โอ้โหคิงเยอะเนี่ยนะ
เออต่อไปผมโอ้
ใช่เพราะว่ากองหลังมันมีตัวดีเยอะนะ
ใช่
ขนาด A ก็ยังมันดีหมดเลยนะ A นะ แล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน
เทนนี้ผมก็ให้คิงพี่
โอ้ สุดยอดนะแบบมันเกมรับดีด้วยร่างเนี่ยถ้าพี่มองอ่ะเกมรับมันดีนะ
ใช่ แถมยังวิ่งวิ่งเร็วด้วยนี่พี่ใช่ไหม
เออรออะไรอะนะ ให้คิงนะครับตัวนี้แล้วตัวนี้น้องเตโอเนี่ย
ตัวนี้ให้ A พอพี่ค่าพลังเปิดบอลมันยังไม่ดีเท่าไหร่พี่
เออมันแบบ มันเด่นเรื่องความเร็วนะตัวเนี้ย
ใช่ครับ
แต่แบบ มันต้องเปิดบอลเยอะๆหน่อยมี edge crossing อะนะ
ใช่แล้วเราไม่อัพ
เออแล้วก็ เนสต้าน้อง
เนสต้านี่ผมให้คิงพี่
ร่างนี้ เออร่างนี้คิงแล้วแต่ร่างนี้มันเก่านะ
ใช่ครับ
ร่างนี้มันโคตรเร็วถ้าเกิดอัพความเร็วอะ แล้วก็ปูโยร่างใหม่รับน้องชาย
ส่วน ปูโยปูโยร่างนี้ผมก็ยังให้ A นะพี่
เพราะตัวมันน้อยนะตัวมันเล็กนะใช่ใช่ใช่ผมมองงั้นแล้วก็ตัวสุดท้ายเออร์วิน
ใช่ตัวมันเล็กใช่ครับ วิน ผมให้แค่ปลายแถวพี่
ก็คิดแบบเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะก็เจอมานี้นะครับ tier list ทั้งหมดของกองหลัง คิงก็เยอะนิดนึงนะครับ <laughs> น้องชายเยอะจัดเลยอะ
ตัวมันบักเยอะพี่ชาย
ตัว bug กันเยอะนะครับก็ สุดจัดเลยครับก็เจอมานี้นะครับคลิปนี้ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะผู้รักษาประตูนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเร็วนี้แหละไปเดี๋ยวไปแล้วครับบ๊ายบาย